นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก ห้าร้อย ชาติ วัณณาโรหะชาดก ชาดกว่าด้วยผู้มีใจคอหนักแน่น ครั้งพุทธกาลณเมืองสาวัตถี อันเป็นเมืองแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ดำรงอยู่ด้วยความสงบสุขร่มเย็นของอาณาประชาราษฎร์ พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณวัดพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภพระเถระอัครสาวกทั้งสอง จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่า วัณณาโรเหนะ ดังนี้ พระมหาเถระทั้งสองคิดกันว่า
ดูก่อนท่านสารีบุตร พวกเราจักพอกพูนการอยู่ป่าตลอดภายในพรรษานี้ ท่านเห็นเป็นเช่นใด
ตามนั้นเลยท่านโมคคัลลา ยังความสงบร่มเย็นเป็นเนื้อนาบุญ เพื่อเราจักได้ทำความเพียรให้ลุล่วงอย่างแท้จริง
ทั้งสองพระองค์จึงทูลลาพระพุทธเจ้าแล้วลาหมู่คณะ ถือบาตรจีวรด้วยตนเอง ออกจากพระเชตวัน อาศัยปัจจันตคามแห่งหนึ่งอยู่ บุรุษขอทานคนหนึ่ง ทำการอุปัฏฐากพระเถระทั้งสองอยู่ ณส่วนข้างหนึ่งในป่านั้นนั่นแหละ บุรุษนั้นเห็นการอยู่อย่างพร้อมเพรียงของพระเถระทั้งสอง จึงคิดอคติหมั่นไส้รำคาญไปว่า
แม่ พระเถระทั้งสองนี่อยู่พร้อมเพรียงกันเหลือเกิน คอยดูนะ เราจะทำลายพระเถระนี้ให้แตกกันและกัน ท่านผู้เจริญ ในเวลาที่กับผมมาถึง พระมหาโมคคัลลาเถระ กล่าวตำหนิแต่สิ่งที่ไม่ดีของท่าน เช่น สารีบุตรสู้เราไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นโดยชาติ โคตร ตระกูล ปฏิเวท และอิทธิฤทธิ์เป็นต้น
พระสารีบุตรได้ฟังก็อมยิ้ม แล้วสั่งไม่ให้เขาพูดอีกต่อไป
อาวุโส ท่านไปเสียเถอะ
แม้วันอื่นบุรุษนั้นก็เข้าไปหาพระโมคคัลลานะเถระพูดอย่างเดิม ฝ่ายพระมหาโมคคัลลานะเถระก็อมยิ้มแล้วสั่งให้เขาไม่ต้องพูดอีกต่อไป พระมหาโมคคัลลานะเถระเข้าไปหาพระสารีบุตรเถระถามว่า
ท่านผู้มีอายุ คนกินเดนนั้นกล่าวอะไรอะไรในสำนักของท่าน
ท่านผู้มีอายุ เขากล่าวแม้กับผม ควรนำคนกินเดนนั้นออกไปเสีย
ดีละท่านผู้มีอายุ ท่านจงนำออกไปเสีย
พระสารีบุตรเถระจึงดีดนิ้วมืออันเป็นเหตุให้รู้ว่ามิให้บุรุษผู้ยุแย่อยู่ที่นี้แล้วนำเขาออกไป พระเถระทั้งสองนั้นอยู่อย่างสมัครสมานกันแล้วไปยังสำนักของพระพุทธเจ้าถวายบังคมแล้วจึงนั่งอยู่ พระพุทธเจ้าทรงกระทำปฏิสันถานแล้วตรัสถาม เธอทั้งสองอยู่ตลอดพรรษาโดยสบายหรือ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คนกินเดนคนหนึ่ง เป็นผู้ประสงค์จะทำลายพวกข้าพระองค์ เมื่อไม่อาจทำลาย จึงหนีไป
ดูก่อนสารีบุตร ไม่ใช่บัดนี้เท่านั้นที่เขาไม่อาจทำลาย แม้ในกาลก่อน คนกินเดนนี้ก็คิดว่าจะทำลายพวกเธอ เมื่อไม่อาจทำลายก็ได้หนีไปแล้ว อันพระเถระทั้งสองนั้นทูลอาราธนาแล้วได้ทรงนำเรื่องราวในอดีตชาติมาตรัสเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตของราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้เป็นรุกขเทวดาอยู่ในป่า ครั้งนั้นราชสีห์กับเสือโคร่งอยู่กันในถ้ำแห่งภูเขาในป่า สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งอุปถากสัตว์ทั้งสองนั้นกินเดนของสัตว์ทั้งสองนั้นจนมีร่างกายใหญ่โตแข็งแรง วันหนึ่งสุนัขจิ้งจอกคิดเนรคุณ
เราไม่เคยกินเนื้อของราชสีห์และเสือโคร่งมาก่อน เราควรจะทำให้สัตว์ทั้งสองเนี่ยให้แตกกัน และเราก็จะได้กินเนื้อของมันทั้งสองนั้นที่ตายเพราะทะเลาะกัน <laughs> แม่เนื้อคงหวานมันแน่ๆเลย <laughs> ในตอนที่ข้าพเจ้ามา เสือโคร่งนั้นกล่าวแต่โทษของท่านเท่านั้นแหละ
เสือโคร่งเพื่อนรักของเราไม่มีทางพูดอย่างนั้นเด็ดขาด
เมื่อเห็นอุบายไม่ได้ผล มันจึงเข้าไปหาเสือโคร่งกล่าวอุบายนั้นอีก แต่เสือโคร่งก็ขับไล่มันเหมือนกัน วันหนึ่ง เสือโคร่งจึงเข้าไปหาราชสีห์แล้วกล่าวถามหาความจริง
สหายรักได้ยินว่าท่านเคยพูดเรื่องอย่างนี้จริงหรือไม่ท่านผู้มีเขี้ยวงามกล่าวว่าเสือโคร่งชื่อสุภาหุนี้มีลักษณะผิวพรรณชาติกำลังกายและกำลังความเพียร เลวกว่าเราจริงหรือไม่
ตอบ
เสือโคร่งชื่อสุภาหุกล่าวว่า ราชสีห์ผู้มีเขี้ยวงามมีลักษณะผิวพรรณชาติกำลังกายและกำลังเพียรเร็วกว่าเราจริงหรือไม่
ผู้ใดเชื่อฟังคำของคนอื่นผู้นั้น ต้องพลันแตกจากมิตรและประสบเวรเป็นอันมาก
ผู้ใดระมัดระวังอยู่ทุกขณะมุ่งความแตกร้าวคอยจับผิดเห็นแต่ข้อบกพร่องผู้นั้นไม่ชื่อว่าเป็นมิตรส่วนผู้ใดอันผู้อื่นยุให้แตกกันไม่ได้ไม่มีความรังเกียจในมิตร นอนอยู่อย่างปลอดภัย เหมือนบุตรนอนแอบอกมารดาฉะนั้นผู้นั้นนับว่าเป็นมิตรแท้
เมื่อราชสีห์กล่าวถึงลักษณะคุณของมิตรที่แท้จริงสี่ประการแล้ว เสือโคร่งจึงกล่าวขอโทษที่เข้าใจผิดแล้วขอขมาราชสีห์
สหายเอ๋ย เราขอขมาต่อท่านที่ยังข้องใจในมิตรภาพที่ท่านมอบแก่เราอย่างมั่นคงตลอดมา เราขอโทษอย่างแท้จริง
สหายเราอโหสิ มิตรภาพแท้จริงของเราทั้งสองจักมั่นคงยั่งยืนตลอดกาลนาน
สวยละเรา คืนอยู่มีหวังแปรสภาพเป็นชิ้นเนื้อ เฮ้ย เพ่นดีกว่า
พระพุทธเจ้าครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า สุนัขจิ้งจอกในกาลนั้นได้เป็นคนกินเดน ราชสีห์ในกาลนั้นได้เป็นพระสารีบุตร เสือโคร่งในกาลนั้นได้เป็นพระโมคคัลลานะ ส่วนรุกขเทวดาผู้สิงสถิตอยู่ในป่านั้นเห็นเหตุการณ์โดยชัดแจ้ง ได้เป็นเราตถาคตชะนี้แหละ